สองสิ่งที่คนคิดลบจะต้องสูญเสียในชีวิต หนึ่ง คนรอบข้างที่รักและจริงใจที่สุด แน่นอนว่าคนที่อยู่รอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อน หรือแม้กระทั่งแฟน เมื่อเขาได้มาเห็นความคิดและทัศนคติในเชิงลบของใครคนใดคนหนึ่งแล้ว เขาจะรับไม่ได้อย่างมาก ความจริงใจและความดีที่เขาเคยมีให้ มันก็จะพังทลายลง และจะค่อยๆหายไปทีละนิด จนแทบจะไม่เหลือ คนรอบข้างจากที่เคยรัก กลับกลายเป็นเกลียด จากที่เคยชอบ กลับกลายเป็นไม่ชอบ เป็นการสูญเสียที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตสำหรับคนที่คิดลบเลยก็ว่าได้ สอง หน้าที่การงานที่มั่นคง นอกจากจะสูญเสียคนรอบข้างที่รักและจริงใจแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่คนคิดลบจะต้องสูญเสีย คือหน้าที่การงานที่มั่นคง ซึ่งเชื่อว่าคงไม่มีบริษัทไหนที่จะรับคนที่มีทัศนคติเชิงลบให้เข้ามาทำงานได้ ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ หรือไม่ก็ถูกไล่ออกจากงาน ทั้งๆที่อาชีพที่ทำอยู่เป็นอาชีพที่ดี สุจริต มีเงินเดือนสูงพอตัว และมีอนาคต ต่อให้รูปลักษณ์ภายนอกจะดูดี มีการศึกษาสูงสักแค่ไหนก็ตาม ถ้าหากทัศนคติแย่ก็ไม่มีใครเอา เรียกได้ว่าเสียทั้งงาน เสียทั้งเงิน เสียทั้งโอกาส เสียทั้งอนาคต และเสียทั้งพวกพ้องภายในเวลาเดียวกัน เพียงเพราะความคิดในเชิงลบของตัวเอง ขอบคุณครับ